และในคลิปวิดีโอนี้เราก็อยู่ใน Steal a Brainrot ครับ วันนี้มาอีกแล้ว Taco Tuesday ผมจะพาทุกคนมาตามล่าหาตัวสุดตึงในอีเวนต์ครั้งนี้ครับผมคนเดียวซึ่งวันนี้ก็อีเวนต์มาครั้งนี้ตี 5นะครับ เช้าวันพุธนั่นเองครับทุกคนเกือบที่จะเช้าแล้วนะ ก่อนที่จะถึงเวลาตี 5พี่คาโตะก็ได้กล่อง Lucky Box มาแล้วครับ ระดับ Secret นะทุกคนกล่องนี้ต้องแบบเติม Robux ซื้อนะ แต่ว่าแอดมินแอบเสกมาให้เรานะครับ ทุกคนเห็นไหมนี่กล่องละ 2,400 Robux เลยนะ แต่ว่าแอดมินเสกให้เราแบบฟรีๆครับ ซึ่งโคตรดี ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเต็มระบบในวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้พี่คาโตะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะๆกันด้วยนะครับ และบอกเลยว่าในคลิปนี้มี Brainrot ใหม่นะครับ แต่มาลุ้นกันว่าในเซิร์ฟของเรานั้นจะมาหรือเปล่าครับผมคนดูเอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปกันทาโก้มาแล้วครับ mutation แรกทุกคน สวัสดีทุกคน มาแล้ว เดี๋ยวนะ มีตัวมาครับทุกคน ซึ่งเราไม่มีสักตัวเลยครับทุกคน เรามีแค่แมงกะพรุนแล้วก็หมาไส้กรอกนะครับ แต่ว่าตัวลอส นี่ลอสจ็อบนี่ผมไม่มีนะ เสียดายอ่ะ ถ้าเกิดมีนี่ครับแล้วครับผมคนดู นี่นะครับเป็น 2 ตัวใหม่นะ อีก 1 ตัวน่าจะอยู่ใน Taco Box นะครับ Taco Lucky Box นั่นเอง โอ้โห เสียดาย ขาดอยู่ตัวเดียวครับผมก็ดู <laughs> ว้า ไม่เป็นไรครับผมคนดู เดี๋ยวเราเก็บ Lucky Box ไว้หลายๆกล่องไว้เปิดดีกว่ามาแล้วผม2กล่อง Lucky Box โอ้โหถือว่าดีมากนะครับคนดู 2 ตัวใหม่นี้นะ ผมว่าดีมากๆเลย แต่เราขาดล้อจ็อบอะตัวเดียวล้อจ็อบซีโต๊ดอะครับผม ไม่มีนะคอนโด แต่ 2 ตัวนั้นนะผมมีละ หมาไส้กรอกกับไอเมดูซ่ามีละ ปะเดี๋ยวเราซื้อเป็นอันนี้ก่อนครับผมคอนโด ซื้อเป็น Lucky Box ก่อนนะ อินชาโก Box โอเค น่าจะมีอีกหนึ่งตัวอยู่ในแบบทาโก้ Lucky Box นะครับผม อู้ มาแล้ว Lucky Box ทาโก้ครับผม แต่รอบนี้ไม่ติดอะไร Lucky Box มาแบบรัวๆ <laughs> เดี๋ยวผม โอ้โหโรส Lucky Box มาอีกครับผมคนดู โอ้โห Lucky Box มาแบบรัวๆจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนเลยครับผม วันนี้ฐานเต็มแน่นอน <laughs> Lucky Box มารัวขนาดนี้ โอ้โห ติปปี้ติปปี้มาครับผม แต่ว่ามัน craft อะไรไม่ได้แล้วติปปี้โตตาโก้อะ วันนี้เต็มเพราะว่ากล่องแอดมินครับผม โอ้โห ซื้อรัวๆไปครับผมคอนโด ฐานกำลังจะเต็มละ <laughs> โอ้โห ติดโกรน่ารักซะด้วย อ่ะ ซื้อไว้ก่อนครับผมคอนโด ฮะ โอ้โห ตัวเทสลานี่นะทุกคนใช่ไหม โอ้โหนานๆโอ้โหติปปิติปปีตัวนี้แบบไม่เท่าไหร่ครับผมคนดู แต่ตัวนี้แบบค่อนข้างที่หายากอยู่นะนานๆจะเจอทีครับผมตัวเทสลานี่ติด glow ซะด้วยครับผมคนดูลุ้นให้ติดสถานะหน่อยแต่ดูเหมือนว่า ไม่น่าติดอะไรละเข้าบ้านไปเลยครับผม โอ้กอริล่านะ <laughs> ไหนมาดูตัวหน่อยครับคนดูตู้นี้แบบมีใคร craft ไปแล้วบ้างอุ้ย craft น้อยนะเพราะว่าหลายๆคนแบบน่าจะไม่ได้เตรียมพร้อมนะเพราะว่าแซมมี่ไม่ได้ spoil เลยว่าต้องใช้ตัวอะไร craft บ้างนะครับผม ลูกรักมาแล้วจอบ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 หลังจากที่เมื่อก่อนผมไม่เคยได้แต่ว่าครั้งนี้แบบได้บ่อยมากครับผมจอบจอบจอบ <laughs> ได้บ่อยมากครับผมคนดู หรือว่าล้อจ็อบนี่เราต้องหาในไหนคนดูเราต้องแบบ อันนี้ปะเราต้องแบบรวมร่างจ็อบจ็อบจ็อบไหมครับผมล้อจ็อบอะทุกคน ไม่แน่ใจอะครับผม
Job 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 Sahur. Los Lucky Block.
โอ้โห รถ lucky block มาด้วยครับผมคนดู โอ้โหมาแล้วครับผมแซมมี่มาเลยขอแบบโทเดือดๆคนดูแต่ว่าตอนนี้ ฐานเราจะเต็มละ ผมอาจจะต้องแบบเปิด ทาโก้ lucky block ทิ้งหรือเปล่าคนดู อ่ะตีนี้ก่อนตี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  อ่ะไปซื้อก่อนครับผมคนดู ไม่ติดอะไรเลยโรส lucky block ของเรากูลากูราชากูลากาลาชา <laughs> เดี๋ยวตีอันนี้ก่อนครับผมเผื่อมี Brainrot มานะคอนโด มี Brainrot มาปะไม่มีครับ อุ้ยเดี๋ยวนะทาราเล่ทาราร่าครับผมคอนโด ก่อนที่จะทาราเล่ทาราร่าผมมา เปิดกล่อง อีเวนต์อินโดนีเซียก่อน
Acrobatmatina.
โอ้โหปากกามัดมาครับผมมาดู Brainrot นะเมื่อกี้เปิดกล่องได้ Brainrot ครับผมปากกามัดมา ฐานเราจะเต็มแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมก็ดู ส่วนทาราเล่ทาราล่าผมปล่อยไปละเดี๋ยวรอให้ปากกามัดอ่ะติดสถานะก่อนครับผมก็ดูปากกามัดเหมือนว่าจะมีอะไรเสกมาโอ้โห lucky block อีกครั้งครับผมก็ดู <laughs> โอ้กราชา โอ้โหรถ lucky block มาอีกครับผมก็ดูมาเยอะมาก มีอะไรหล่นมาวะไม่มีครับผมก็ดูมีแต่ lucky block ธรรมดา มาเดี๋ยวเรามารอซื้อแบบทาโก้ lucky block แล้วก็โรส lucky block เอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ candy ไหมทุกคนอ๋อไม่ใช่นะครับผมติด bubblegum ผมว่าติด candy
Lucky Block.
ตอนนี้เหมือนฐานเราที่โอ้โหจะเต็มแล้วว่ะทุกคน อันนี้แบบติดอะไรอ่ะ ว่างปะทุกคนฐานเราโอเคว่างหนึ่งครับผมด้านบนคนดู มาติดไป2สถานะ อันนี้สถานะอะไรทุกคนสถานะเอ้ยสตรอเบอรี่เหรอ สถานะสตรอเบอรี่มาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนติดสถานะสตรอเบอรี่ได้ไงครับผมคนดู มีตัวสตรอเบอรี่มาเหรอ
Graipus Medusi.
โอ้ my god ไรคุสเมดูซี ไรพุสเปกุซีเมดูซี <laughs> ฮะ บัมบูซาฮูมาครับผมพอดูมาแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะสถานะอะไรอ๋ออย่างเช่ครับผมพอดูอู้แต่ว่าไกพุทเมดูซีของเราไม่มีนะไม่ใช่ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับผมพอดู ไกพุทเมดูซีของเราใน อัมยอแบเกอรี่ ติดสถานะไหมครับผมพอดูไม่ติดนะยากมากครับผมพอดูปะ บามบูไปเลยครับผมคอนโดตอนนี้เราต้องย้ายฐานแล้วเพราะว่าฐานผมเต็มมากๆเลยครับผมคอนโด ไม่ได้นะครับเหมือนจะได้แค่แบบ อุปกรณ์โอ้นี่ไงได้เป็นหลอดจริงนะครับคอนโด ยอ โอเค ไหนดูซิมีคนคลับไปเยอะยังโอ้เหลือ800,000ทุกคนเหลือเยอะมากครับผมคอนโด เดี๋ยวลุ้นให้ติดสถานะหน่อยครับผมติดแค่โกนะคนดูร่างโกเท่านั้นนะแต่ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับผมคนดู น่าเสียดาย ปะ โอ้โห lucky block มาอีกแล้วตอนนี้ย้ายไม่ทันแล้วครับผมคนดู <laughs> เยอะมาก โอ้โห lucky block มารัวๆ โอ้โห หมาไส้กรอกมาครับผมคุณดู <laughs> รอบนี้ไม่ต้อง craft ครับผมคุณดู เสกมาให้เลยสุดจัดนะครับผมตัวนี้แบบ นี่ทุกคนแต่เรามีแล้วนะ2ตัวนะครับผมเราขาดแค่รอจ็อบนี่ไม่รู้ว่าหายังไงนะครับผม โอ้โหน่าเสียดายไม่งั้นเราแบบ craft ได้แล้วครับโอ้โห 240K <laughs> เหลือเยอะมากครับผมคนดู ไปเลยมาไส้กรอก โอ้ยโรส lucky block มาอีกครั้งรอบนี้ติด diamond ครับคนดูแล้วก็ได้สถานะทาโก้ด้วย เป็นร่าง diamond นะ สกรีน โอ้ โหได้ corn มาครับผมมาดู ปะซื้อรถ lucky block ไปก่อนครับผมแล้วก็ได้เป็น corn มาเฉยเลย เฮ้ยหรือว่าอีกตัวหนึ่งทุกคนอยู่ในกล่อง lucky taco หรือเปล่า มีป้าทุกคนมีแวบๆให้เราเห็นไหม ตัวขี่จักรยานอุ้ย <laughs> ได้ Wi-Fi 5.5 ล้าน <laughs> เหมือนว่าจะมีตัวใหม่ด้วยนะครับผมคนดูนะเป็นตัวขี่มอเตอร์ไซค์นะผมนี่ตัวเบอริโต้นะครับคนดู เฮ้ย เจ๋งว่า คนดูเดี๋ยวเปิดเลยครับผมคนดู อยากรู้ว่าไอตัวรอตตัวนั้นอยู่ไหนอ่ะ โหนี่ของกากครับผมคนดู อุ้ย มาแล้วอีกครั้งครับผม I'm your rocket โอ้โหกูปลุกมาอีกครั้งครับผมกูปลุกปักกิปักกิ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมคนดูเนี่ยตอนนี้อยากรู้แค่ว่า ลอสจ็อบซีตอสนี่หามาจากไหน <laughs> น่าจะเป็นร่างรวมหรือเปล่าครับผมคนดู โอ้โหน่าเสียดายอุ้ยติดสถานะบอมบีดีโคดิโลด้วย ใช่ปะทุกคนน่าจะใช่นะครับผมฟิวชั่นรัก เอา โอ้ รอตั้งนานฐานเต็มครับผมก็ดู โอ้ตายละ แล้วผมเอามาทำไมนี่เฟอร์กิโอนี่โอ้ตายละ เอาไปให้แซมมี่กินดีกว่าครับผมคนดู โย ไปเลยแซมมี่กินเลยครับผม I'm your
แก้เว
บอกเลยครับว่านี่เป็นเพียงแค่ต้นของอีเวนต์ครั้งนี้ครับเราไม่สามารถครับส่งตัวนั้นได้นะครับใครรู้ว่า Lost Job ซีโต้นั้นหามาจากไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับฝากกดติดตามให้พี่คาร์ทโตะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะครับเจอกันคลิปหน้า